สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเรื่องน่าสนใจในแวดวงพลังงานนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงบริษัทT1 Energy หรือ TE
ค่ะ ซึ่งหลายคนอาจจะคุ้นชื่อเดิมเขามากกว่าคือ Freya Battery นะคะ
ใช่ครับ Freya Battery แล้วก็ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้เนี่ยเป็นบทวิเคราะห์กลยุทธ์แบบเข้มข้นเลยนะครับ ทั้งเรื่องทิศทางใหม่ Product การใช้งานภาพรวมตลาดที่ TE เขากำลังจะลุย
ค่ะ เรียกว่าเจาะลึกกันเลย
ครับ เป้าหมายก็คืออยากทำความเข้าใจจริง ๆ ว่าทำไมเขาถึงปรับเปลี่ยนพลิกกลยุทธ์ครั้งใหญ่ขนาดนี้ จากที่เน้นแบตเตอรี่อย่างเดียว มาทำทั้งโซล่าร์ทั้งกักเก็บพลังงาน
อืม
เขาวางตำแหน่งตัวเองยังไงในตลาด แล้วก็อนาคตจะเป็นยังไง โดยเฉพาะกระแส Made in USA ที่ดูเหมือนจะเป็นแกนหลักเลยนะครับ
ใช่ค่ะ เป็นจังหวะที่น่าสนใจมากนะคะ เพราะว่าทั่วโลกกำลังมุ่งไปทาง decarbonization เนาะ การลดคาร์บอน
ครับ
แล้วสหรัฐเองก็มีนโยบายชัดเจนเรื่อง energy independence อยากพึ่งพาตัวเองมากขึ้น บริษัทอย่าง T1 นี่เลยน่าจับตามากว่า เอ๊ะ เขาจะเข้ามาเป็นผู้เล่นสำคัญใน supply chain พลังงานสะอาดที่อเมริกาพยายามสร้างได้ไหม ท่ามกลางการแข่งขันที่ก็ดุเดือดนะคะ
น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาเริ่มแกะรอยกันเลย การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่จากเฟรยามาเป็น T1 นี่ จุดเปลี่ยนจริง ๆ คืออะไรครับ
ชัดที่สุดก็คือการขยายขอบเขตธุรกิจเลยค่ะ จากเดิมเฟรยาเขาจะเน้นไปที่แบตเตอรี่มาก ๆ เทคโนโลยีการผลิตอะไรพวกเนี้ย
ครับ
แต่พอเป็น T1 Energy ปุ๊บเขาประกาศเลยว่าจะทำแบบ integrated มากขึ้น คือมีทั้งโซล่ามีทั้ง energy storage หรือระบบกักเก็บพลังงาน
อ๋อ
ซึ่งเห็นชัด ๆ เลยก็ตอนที่เขาไปซื้อกิจการโรงงานผลิตแผงโซล่าในอเมริกาเข้ามา อันนี้เป็นสัญญาณชัดเลยว่าไม่ได้มองแค่แบตแล้วนะ จะทำ solution ให้มันครบวงจรขึ้น
การขยับตัวแบบนี้อะไรเป็นแรงผลักดันสำคัญครับ ทำไมถึงมองว่า เอ๊ะ ต้องทำทั้งโซล่าทั้ง storage ตอนนี้แหละใช่เลย
มีหลายปัจจัยเลยค่ะ อย่างแรกก็อย่างที่คุยกันไปคือเทรนด์ใหญ่ของโลกเรื่อง decarbonization อันนี้ทำให้ความต้องการพลังงานสะอาดมันโตแบบก้าวกระโดด
ครับ
ปัจจัยที่ 2 ก็คือบริบทของอเมริกาเอง ที่ต้องการความมั่นคงทางพลังงาน อยากลดการพึ่งพา supply chain จากต่างประเทศโดยเฉพาะจีน
อืม ครับ
เลยมีนโยบายหนุนการผลิตในประเทศออกมาเยอะมาก
ครับผม
แล้วก็ปัจจัยที่เหมือนเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาเลยคือกฎหมาย IRA ค่ะ Inflation Reduction Act
อ๋อ IRA ที่ดัง
ใช่ค่ะ กฎหมายนี้ให้สิทธิประโยชน์เยอะมาก ทั้งภาษีเงินอุดหนุนสำหรับโครงการพลังงานสะอาด โดยเฉพาะที่ใช้ของที่ผลิตในประเทศ หรือที่เรียกว่า domestic content นะคะ
อ๋อ ครับ
การที่ T1 ไปซื้อโรงงานในอเมริกาวางแผนจะสร้างเพิ่มอีกก็คือ เพื่อจะใช้ประโยชน์จากตรงนี้แหละค่ะ จาก domestic content ของ IRA นี่แหละ เป็นกลยุทธ์ที่รับกับนโยบายรัฐเต็มๆ
เข้าใจเลยครับ เหมือนปรับตัวตามลมตามนโยบายเลย แต่ถ้ามองไปที่สนามแข่งจริง ตลาดที่เขาจะเข้าไปลุยเนี่ย มันใหญ่แค่ไหนครับ โอกาสมันดูดีขนาดนั้นเลยหรือเปล่า
ตลาดหลักที่ T1 เขาโฟกัสแน่นอนคืออเมริกาค่ะ ซึ่งใหญ่แล้วก็โตเร็วมากจาก IRA
ครับ
แต่ถ้ามองภาพรวมตลาดโลกก็ใหญ่มากเหมือนกันนะคะ ข้อมูลคาดการณ์นี้บอกว่าตลาดโซลาร์ทั่วโลกน่าจะโตเฉลี่ยปีละ 6-10%
โอ้ก็เยอะนะครับ
ใช่ค่ะ แต่ตลาดระบบกักเก็บพลังงานหรือ BESS นะคะ Battery Energy Storage Systems อันเนี้ยร้อนแรงกว่าอีก คาดว่าจะโตปีละ 20-25%หรืออาจจะมากกว่านั้นอีก
โอ้โห ทำไม BESS มันโตแรงขนาดนั้นครับ
เพราะว่ามันเป็นเหมือนตัวช่วยสำคัญเลยค่ะ ที่ทำให้พลังงานหมุนเวียนอย่างโซลาร์มันนิ่งขึ้น เสถียรขึ้นจ่ายไฟได้สม่ำเสมอขึ้น มันเลยต้องมาคู่กัน ดังนั้นโอกาสทางธุรกิจนี่มหาศาลแน่นอนค่ะ
ตัวเลขการเติบโตนี่น่าสนใจจริง ๆ นะครับ แต่ว่าโอกาสใหญ่ก็มักจะมากับความท้าทายใหญ่ ๆ ด้วยใช่ไหมครับ ในตลาดนี้ T1 เขาต้องเจอกับอะไรบ้างครับ
ถูกต้องเลยค่ะ ความท้าทายนี่หลายมิติมาก อย่างแรกเลยที่ชัดๆ ก็คือเรื่อง supply chain ค่ะ
Supply chain
ใช่ค่ะ พวกวัตถุดิบสำคัญสำคัญในการผลิตแผงโซล่าอย่างซิลิคอนเวเฟอร์โพลีซิลิคอนอะไรพวกเนี้ย ตอนเนี้ยมันยังกระจุกตัวอยู่กับผู้ผลิตไม่กี่รายในโลก โดยเฉพาะในจีน
อือฮึ
การพึ่งพาเขาเยอะๆ มันก็เสี่ยงทั้งเรื่องราคา เรื่องความต่อเนื่อง เรื่องภูมิรัฐศาสตร์อะไรต่างๆ
ครับ
T1 เขาก็พยายามลดความเสี่ยงนี้นะคะ โดยไปจับมือกับ Corning ที่จะผลิตเวเฟอร์ในอเมริกา แต่มันก็ยังเป็นแค่ส่วนเดียวของทั้งห่วงโซ่อุปทานนะคะ
ครับผม แล้วมีอะไรอีกครับนอกจาก supply chain
การแข่งขันค่ะ อันนี้ก็ดุเดือดมาก มีผู้เล่นรายใหญ่ระดับโลก โดยเฉพาะบริษัทจากจีน อย่างจิงโก้ JA Solar LONGi พวกนี้เขาได้เปรียบเรื่องขนาดการผลิตเยอะมาก ต้นทุนก็ต่ำกว่า
Economies of scale ว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะ ทำให้การแข่งเรื่องราคานี้โหดมาก แล้วในอเมริกาเองก็มีเจ้าถิ่นที่แข็งแกร่งอยู่แล้วอย่าง First Solar ด้วย
อืม แล้วมีเรื่องอื่นอีกไหมครับ
มีค่ะ เรื่องเทคโนโลยี อันนี้ก็เปลี่ยนเร็วมาก พวกเซลล์แสงอาทิตย์แบบใหม่ๆ อย่าง TOPCon หรือ Perovskite อะไรพวกนี้กำลังมาเลย ประสิทธิภาพอาจจะสูงกว่าเดิม
ครับ
ถ้า T1 ลงทุนกับเทคโนโลยีปัจจุบันไปเยอะๆ แล้ว แต่อีกแป๊บเดียวมีของใหม่ที่ดีกว่าออกมา ก็อาจจะเสียเปรียบได้ อันนี้ต้องบริหารดีๆ
อืม ก็เป็นความเสี่ยง
ใช่ค่ะ แล้วก็อีกเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กันเลย คือปัจจัยการเงินและเศรษฐกิจ
ครับ
อุตสาหกรรมนี้มันใช้เงินลงทุนเริ่มแรกสูงมากนะคะ พวกค่าสร้างโรงงาน เครื่องจักร R&D อะไรพวกนี้ หรือที่เรียกว่า CapEx นะคะ
High capex
ใช่ค่ะ High CapEx มากทำให้ T1 ต้องพึ่งการระดมทุนเยอะ แล้วพอเจอช่วงดอกเบี้ยสูง เศรษฐกิจไม่ค่อยดี มันก็กระทบตรงๆเลย ทั้งความสามารถในการลงทุนต้นทุนการเงิน
ครับ
แล้วยังมีเรื่องเงินเฟ้ออีกที่กระทบต้นทุนวัตถุดิบ ค่าก่อสร้าง หรือแม้แต่กระแส reshoring การย้ายฐานกลับประเทศเนี่ย ถึงจะเป็นโอกาสให้ T1 แต่ก็อาจจะทำให้ต้นทุนในประเทศโดยรวมมันสูงขึ้นด้วยค่ะ
โอ้โห ฟังดูแล้วเป็นสนามที่แบบไม่ง่ายเลยนะครับ มีทั้งแรงหนุนจากนโยบาย แต่ก็มีความเสี่ยงความท้าทายรอบด้านเลย พอเห็นภาพความท้าทายแบบนี้แล้ว ก็น่าคิดนะครับว่า แล้ว T1 เขาวางโครงสร้างธุรกิจ หรือ Business Model ของเขายังไง ให้มันฝ่าฟันเรื่องพวกนี้ไปได้ อะไรคือหมัดเด็ดที่เขาเชื่อว่าจะใช้มัดใจลูกค้า หรือว่าสร้างความได้เปรียบขึ้นมาได้ครับ
ค่ะ ถ้าดูจาก Business Model Canvas ที่เรามีกันนะคะ สิ่งที่ T1 พยายามจะเสนอเป็น Value Proposition หรือคุณค่าหลักเนี่ย ดูเหมือนจะพยายามตอบโจทย์ความท้าทายเหล่านี้เลยนะคะ
อย่างเช่นอะไรบ้างครับ
ข้อแรกเลยคือการเป็นผู้ผลิตแผงโซลาร์ Made in US ที่เข้าเกณฑ์ Domestic Content ของ IRA อันนี้น่าจะเป็นจุดขายแข็งเลยในตลาดอเมริกา
ครับ ชัดเจน
ข้อ 2 คือการเสนอโซลูชันแบบครบวงจร มีทั้งโซลาร์ทั้ง Storage ตอบโจทย์ลูกค้าที่อยากได้ระบบสมบูรณ์จบในที่เดียว
อืม
ข้อ 3 คือการใช้เทคโนโลยีเซลล์ที่ประสิทธิภาพสูง อย่าง TOPCon ที่กำลังเป็นที่นิยมตอนนี้ แล้วก็ข้อสุดท้ายคือความพยายามลดความเสี่ยง supply chain ซึ่งก็น่าจะเชื่อมกับการหา partner ในประเทศอย่างที่คุยกัน
ครับ แล้วพวกกิจกรรมหลักหรือทรัพยากรหลักล่ะครับ เขาเน้นอะไรเป็นพิเศษ
กิจกรรมหลักเนี่ย Key Activities ก็หนีไม่พ้นเรื่อง R&D ค่ะ เพื่อให้เทคโนโลยีมันทันสมัยอยู่เสมอ แล้วก็การผลิตเซลล์ผลิตโมดูลให้มีคุณภาพ และที่สำคัญมาก ๆ คือการบริหารจัดการ supply chain ให้มันมีประสิทธิภาพ อันนี้เป็นหัวใจเลย
ครับผม
ส่วนทรัพยากรหลัก Key Resources ที่เขามีแล้วกำลังสร้างก็คือโรงงานผลิตค่ะ ตอนนี้มีโรงงานผลิตโมดูล 5 กิกะวัตต์ที่ Wilmer Texas อันนี้เรียกว่า G1 Dallas Wilmer
ครับ
แล้วก็มีแผนใหญ่จะสร้างโรงงานผลิตเซลล์อีก 5 กิกะวัตต์ที่ออสตินชื่อ G2 Austin
โอ้โห ใหญ่เหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ นอกจากนี้ก็มีเรื่อง IP หรือทรัพย์สินทางปัญญา ความสามารถในการหาเงินทุน แล้วก็ที่สำคัญมาก ๆ คือพันธมิตร Key Partners อย่าง Corning ที่ทำเวเฟอร์ให้Manaar Gulf กลุ่มทุนจากซาอุที่สนใจจะมาร่วมทุนโรงงาน G2 แล้วก็ Yates ที่เป็นผู้รับเหมาก่อสร้างค่ะ
ครับ ถ้าเราเอาองค์ประกอบพวกนี้มาต่อๆกัน มันจะเห็นภาพกลยุทธ์ชัดขึ้นไหมครับ ว่าเขาจะเดินเกมยังไง
ชัดขึ้นมากเลยค่ะ T1 นี่กำลังเดิมพันครั้งใหญ่กับเรื่อง localization หรือการผลิตในประเทศ เพื่อจะจับโอกาสจาก IRA แล้วก็สร้างความได้เปรียบในตลาดอเมริกา
ครับ
เขากำลังพยายามสร้าง vertical integration หรือการบูรณาการแนวดิ่ง คือควบคุมกระบวนการผลิตตั้งแต่ต้นน้ำมากขึ้น อย่างการจะสร้างโรงงานเซลล์ G2 Austin เองเนี่ย ก็เพื่อจะผลิตเซลล์เองเลย จะได้ควบคุมคุณภาพ คุมต้นทุน ลดเสี่ยง supply chain ซึ่งอันเนี้ยทะเยอทะยานมากนะคะ
ทะเยอทะยานจริง ๆ ครับ
ใช่ค่ะ แล้วอีกเสาหลักที่สำคัญมาก ๆ คือ พันธมิตรเชิงกลยุทธ์ ข้อตกลงกับ Corning เรื่องเวเฟอร์ที่ผลิตในอเมริกานี่เป็นตัวอย่างที่ดีมาก เพราะเวเฟอร์นี่เป็นคอขวดสำคัญเลย การมี partner ตรงนี้ช่วยลดเสี่ยงได้เยอะ
ครับ
หรือการหา partner การเงินอย่าง Manaar Gulf ก็สะท้อนว่าโครงการมันใหญ่เกินกว่าจะทำคนเดียวไหว การมีpartner แกร่งๆนี้สำคัญมาก แต่ก็ต้องไม่ลืมนะคะว่าข้อตกลงบางอย่าง อย่างกับ Manaar เนี่ย มันยังเป็นแค่ letters of intent คือยังไม่ผูกมัด ต้องทำให้มันเกิดขึ้นจริงให้ได้
การพึ่งพาพันธมิตรนี่ดูจะเป็นทั้งจุดแข็งแล้วก็จุดเสี่ยงในเวลาเดียวกันเลยนะครับเนี่ย งั้นเราลองมาวิเคราะห์ SWOT ของ TR1 กันให้ชัดๆ ไปเลยดีกว่าครับ เริ่มจากจุดแข็ง strength ก่อน อะไรคือสิ่งที่ TR1 มีดีหรือทำได้ดีในตอนนี้ครับ
จุดแข็งที่ชัดๆ เลยนะคะ คือการปรับกลยุทธ์ strategic pivot ที่ถือว่าทันการมาก สอดคล้องกับเมกะเทรนด์พลังงานสะอาด นโยบายสหรัฐ การตัดสินใจรุกตลาด Solar Plus Storage นี่มาถูกทางเลย
ครับ
การที่เขาได้สินทรัพย์โรงงานที่ Texas Wilmer Asset มาเนี่ยทำให้ T1 มีกำลังการผลิตโมดูลได้ค่อนข้างเร็วเลยนะคะ ช่วยให้เริ่มทำเงินได้เร็ว ตอบโจทย์ domestic content ได้ทันที
อ๋อ ครับ ได้เปรียบเรื่องเวลา
ใช่ค่ะ แล้วก็การจับมือกับ Corning อันนี้ก็เป็นจุดแข็งสำคัญด้าน supply chain ต้นน้ำเลย แล้วก็แผนสร้างโรงงาน cell G2 Austin ก็สะท้อนวิสัยทัศน์เรื่อง vertical integration ที่ชัดเจนค่ะ
ฟังดูมีข้อดีหลายอย่างเลยครับ แต่ในทางกลับกันอะไรคือจุดอ่อน weaknesses หรือความเปราะบางที่น่ากังวลที่สุดของ T1 ครับตอนนี้
จุดอ่อนที่ใหญ่ที่สุดเลย ปฏิเสธไม่ได้คือภาระการลงทุนที่สูงมากค่ะ
High capex
ใช่ค่ะ ใช้เงินเยอะ
ใช่ครับ
สร้างโรงงานระดับกิกะวัตต์นี่ใช้เงินมหาศาล มันก็สร้างแรงกดดันทางการเงินหนักมาก แล้วก็นำไปสู่จุดอ่อนข้อต่อไป คือความเสี่ยงในการดำเนินงาน execution risk
Execution risk.
ใช่ค่ะ คือการสร้างโรงงานใหม่ให้เสร็จตามแผน ทันเวลาอยู่ในงบ การเพิ่มกำลังการผลิตหรือ ramping up ให้ได้คุณภาพ ได้ปริมาณตามเป้า การจัดการ supply chain ที่ซับซ้อน ทั้งหมดเนี้ยมันเสี่ยงสูงมากที่จะเกิดปัญหา เกิดความล่าช้าอะไรแบบนี้ค่ะ
อืม เข้าใจครับ
นอกจากนี้ประสบการณ์ในอุตสาหกรรมโซลาร์ Solar Industry Experience ของ T1 เองก็ยังถือว่าน้อยนะคะ ถ้าเทียบกับคู่แข่งที่เขาอยู่มานานเป็น 10 10 ปี อาจจะต้องใช้เวลาเรียนรู้สร้างความเชี่ยวชาญ
ครับ
ยังมีความเสี่ยงจากความผันผวนของราคาวัตถุดิบที่มันควบคุมยาก แล้วก็การเสียเปรียบด้านต้นทุน cost disadvantage ถ้าเทียบกับเจ้าใหญ่ ๆ จากจีน ถึงจะมี IRA ช่วย แต่ก็ยังต้องพิสูจน์ว่าจะแข่งราคาได้จริงไหม
ครับ
สุดท้ายก็คือการพึ่งพาพันธมิตร และการระดมทุน อย่างที่คุยกัน ถ้าดีลสำคัญสำคัญไม่เกิด หรือระดมทุนไม่ได้ตามแผนก็อาจจะกระทบทั้งโครงการได้เลยค่ะ
ดูเหมือนจุดอ่อนและความเสี่ยงนี่หนักหนาเอาการเหมือนกันนะครับเนี่ย แต่ถ้ามองในแง่บวกบ้าง อะไรคือโอกาส opportunities ที่รอ T1 อยู่ข้างหน้าครับ ถ้าเขาสามารถบริหารจัดการความเสี่ยงพวกนี้ได้
โอกาสใหญ่สุดเลยแน่นอนคือการเติบโตของตลาดในอเมริกา US Market Growth ค่ะ ที่ได้แรงหนุนจาก IRA จากความต้องการพลังงานสะอาดที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ถ้า T1 วางตัวเองเป็นผู้ผลิต Made in USA ที่น่าเชื่อถือได้ ก็มีโอกาสคว้าส่วนแบ่งตลาดนี้ได้เยอะเลย
ครับ
ยังมีโอกาสในการบูรณาการที่ลึกขึ้น deeper integration ในอนาคต เช่น อาจจะไปลงทุนในส่วนประกอบต้นน้ำอื่น ๆ เพิ่มอีก หรืออาจจะขยายไปตลาดต่างประเทศ international expansion ที่มีนโยบายสนับสนุนคล้าย ๆ กัน
อืม
แล้วก็แน่นอนคือโอกาสในการนำเทคโนโลยีใหม่ๆ new technologies มาใช้พวกเซลล์ประสิทธิภาพสูงรุ่นต่อไป เพื่อสร้างความได้เปรียบ หรือแม้แต่การพัฒนาพวกซอฟต์แวร์บริการที่เกี่ยวกับระบบ Solar plus Storage ให้มันครบวงจรมากขึ้นไปอีกค่ะ โดยเฉพาะจากผู้ผลิตจีนที่เขาได้เปรียบเรื่องต้นทุนกำลังการผลิตมหาศาล
ครับ อันนี้หนีไม่พ้น
ใช่ค่ะ แล้วก็ประเด็นการค้าภาษี trade issue tariffs ระหว่างประเทศ อันนี้ก็เสี่ยงเกิดขึ้นได้ตลอด อาจจะกระทบต้นทุนหรือการเข้าตลาดได้ คอขวดใน supply chain supply chain bottlenecks ถึงจะพยายามลดเสี่ยงแล้ว แต่ก็อาจจะเกิดจากปัจจัยภายนอกได้อีก
ครับ
นอกจากนี้ก็มีความล้าสมัยทางเทคโนโลยี technological obsolescence ที่เร็วมาก อย่างที่บอกไปลงทุนวันนี้อีกไม่กี่ปีอาจจะไม่คุ้มแล้ว
อืม
การเปลี่ยนแปลงนโยบาย policy changes อันนี้ก็เสี่ยงมากนะคะ ถ้ารัฐบาลชุดต่อไปมาเปลี่ยนหรือยกเลิก IRA ไปนี่ ผลกระทบต่อ T1 นี่รุนแรงแน่ๆ
ครับผม
ความเสี่ยงเศรษฐกิจมหภาคอย่างดอกเบี้ยสูงนานๆ เงินเฟ้อไม่ลงเศรษฐกิจถดถอย พวกนี้กระทบทั้งลูกค้าทั้งต้นทุนการเงิน T1 เลยแหละ แล้วก็สุดท้ายคือความเสี่ยงในการดำเนินโครงการ project risks ที่มันคุมยากๆค่ะ เช่น ก่อสร้างช้า ขอใบอนุญาตยาก งบบานปลายอะไรพวกนี้ เป็นเรื่องปกติของโครงการใหญ่นะคะ แต่มันก็กระทบแผนธุรกิจได้
ชัดเจนเลยครับว่า T1 กำลังเดินอยู่บนเส้นทางที่น่าตื่นเต้นนะ แต่ก็เหมือนเดินอยู่บนเส้นด้ายเหมือนกัน มีทั้งโอกาสใหญ่ แล้วก็ความเสี่ยงรอบด้านจริง ๆ ทีนี้ถ้าจะให้เห็นภาพชัดขึ้นอีกนิด ในสมรภูมินี้ T1 ต้องลงแข่งกับใครบ้างครับ คู่แข่งหลักๆ นี้หน้าตาเป็นยังไง
คู่แข่งในตลาดโซลาร์โมดูลเซลล์แล้วก็ storage เนี่ยมีหลายกลุ่มเลยค่ะ ถ้าในอเมริกาเองเจ้าที่แข็งแกร่งมากคือ First Solar ค่ะ
First Solar
ใช่ค่ะ เขาเป็นผู้นำตลาด Utility Scale เลยใช้เทคโนโลยี Thin Film แล้วก็มีฐานผลิตในอเมริกาอยู่แล้ว มี Sun Power กับบริษัทลูก Maxeon ที่จะเน้นตลาดหลังคาบ้าน Solution ประสิทธิภาพสูงหน่อย
ครับ
แล้วก็ต้องเจอศึกหนักจากยักษ์ใหญ่ สัญชาติจีนค่ะ ทั้ง Jinko Solar JA Solar LONGi แล้วก็อีกเยอะเลย พวกนี้ครองตลาดโลกส่วนใหญ่ ได้เปรียบเรื่องขนาดต้นทุน เทคโนโลยีไปเร็วมาก
ครับผมจีนนี่มาแรงตลอด
ใช่ค่ะ นอกจากนี้ก็มีกลุ่มที่เน้นการบูรณาการกับระบบอื่น เช่น พวก Inverter Software อย่าง Enphase หรือ Solar Edge ที่เขาก็ขยายมาทำ Storage มากขึ้นเรื่อยๆ
อ๋อ
แล้วก็แน่นอนว่ามองข้าม Tesla Energy ไม่ได้เลยค่ะ อันนี้แบรนด์แข็งมาก มี Ecosystem ของตัวเองทั้ง Solar Roof Powerwall ซอฟต์แวร์จัดการพลังงาน
โหรายชื่อคู่แข่งนี้แบบแข็งๆทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วT1จะหาช่องว่างตรงไหนหรือสร้างความแตกต่างขึ้นมาสู้กับคนเหล่านี้ได้ยังไงครับ
จุดที่ T1 พยายามจะสร้างความแตกต่างหลักๆ เลยนะคะ คือการเป็นผู้ผลิตแบบบูรณาการ Solar Plus Storage ที่เน้นฐานการผลิตในอเมริกา Made in USA Focus ค่ะ
ครับ เน้น Made in USA
ใช่ค่ะ เขาเดิมพันว่าความได้เปรียบจากนโยบาย IRA กับความต้องการของลูกค้าบางกลุ่ม ที่อยากได้ของที่ผลิตในประเทศจริง ๆ เช่น ภาครัฐ หรือโครงการที่เน้นความมั่นคงเนี่ย จะมาชดเชยความเสียเปรียบเรื่องต้นทุนเมื่อเทียบกับจีนได้
อืม
แล้วการเสนอโซลูชันครบวงจร ทั้งแผง ทั้งแบต ก็อาจจะดึงดูดลูกค้าที่อยากได้ผู้ให้บริการรายเดียวจบเลย
ครับ
ซึ่งมันก็จะต่างจาก First Solar ที่ถึงจะผลิตในอเมริกาเหมือนกัน แต่เขาเน้น Utility Scale เป็นหลัก เทคโนโลยีก็คนละแบบ ส่วนคู่แข่งจีนถึงต้นทุนจะต่ำ แต่ก็อาจจะเข้าถึงสิทธิประโยชน์ IRA ได้ไม่เต็มที่เท่า T1 อันนี้คือสมมติฐานหลักที่ T1 เขากำลังเดิมพันอยู่ค่ะ ว่าความแตกต่างพวกนี้มันมีน้ำหนักพอในตลาดจริง
พอจะเห็นภาพการแข่งขันแล้วครับ ทีนี้มาดูตัวสินค้าจริง ๆ กันบ้าง ผลิตภัณฑ์โซลูชันที่ T1 เขาจะเอามาเสนอขายสู่ตลาดเนี่ย มีอะไรบ้างแล้วเอาไปใช้งานในลักษณะไหนได้บ้างครับ
ผลิตภัณฑ์หลักๆ ก็ตามกลยุทธ์ Solar Plus Storage เลยค่ะ คือจะมีเซลล์แสงอาทิตย์ Solar Cells ที่วางแผนจะผลิตเองที่ G2 Austin
ครับ
มีแผง Solar Panels ที่ผลิตจากโรงงาน G1 ที่มีอยู่แล้ว
ครับผม
แล้วก็มีระบบกักเก็บพลังงานด้วยแบตเตอรี่ BESS ซึ่งอันนี้อาจจะมาจากเทคโนโลยีเดิมของ Freyr หรือจาก partner แล้วก็สุดท้ายคือ Solution แบบบูรณาการ Integrated Solutions ที่เอาพวกนี้มาประกอบกัน มีระบบควบคุม มีซอฟต์แวร์ เพื่อตอบโจทย์ลูกค้าแต่ละกลุ่มค่ะ
แล้วการใช้งานจริงเลยครับโซลูชันพวกนี้จะไปอยู่ในโครงการแบบไหนได้บ้างครับ
โอ้โห หลายหลายมากเลยค่ะ ตั้งแต่ระดับใหญ่สุดเลยคือฟาร์มโซลาร์ขนาดใหญ่ Utility Scale Solar Farms ที่ผลิตไฟเยอะๆ ป้อนเข้าระบบ grid T1 ก็จัดหาได้ทั้งแผงทั้ง BESS เพื่อช่วยให้จ่ายไฟได้นิ่งขึ้น ลดความผันผวน
ครับทำให้พลังงานหมุนเวียนเสถียรขึ้น
ใช่ค่ะ รองลงมาก็เป็นโครงการเชิงพาณิชย์และอุตสาหกรรม C&I เช่น ติดบนหลังคาโรงงานใหญ่ ๆ ศูนย์กระจายสินค้า ห้างสรรพสินค้า ศูนย์ข้อมูลอะไรพวกนี้
อ๋อ พวกนี้เขาติดทำไมครับ
ส่วนใหญ่ก็อยากลดค่าไฟระยะยาวหรอกค่ะ หรือไม่ก็ต้องการพลังงานสำรองเผื่อไฟดับ ธุรกิจจะได้ไม่สะดุด T1 ก็เสนอโซลูชันตามขนาดตามความต้องการได้ค่ะ
ครับผม
นอกจากนี้ก็มีโครงการพลังงานชุมชน หรือ Microgrids ค่ะ อันนี้กำลังมาแรงโดยเฉพาะในพื้นที่ห่างไกล หรือชุมชนที่อยากมีพลังงานมั่นคงเป็นของตัวเอง Solution Solar Plus Storage ครบวงจรของ T1 ก็ตอบโจทย์เลย
น่าสนใจครับ
อีกกลุ่มที่น่าสนใจมากคือภาครัฐกับโครงสร้างพื้นฐานสำคัญค่ะ เช่นหน่วยงานรัฐ ฐานทัพ โรงพยาบาล สนามบิน กลุ่มนี้เขาเน้นความมั่นคงทางพลังงานสุดๆ แล้วก็มักจะมีข้อกำหนดหรือแรงจูงใจให้ใช้ของที่ผลิตในประเทศ ตามนโยบาย Buy American อันนี้เข้าทาง T1 เลย
อ๋อ ตรงเป้า
ใช่ค่ะ แล้วก็สุดท้ายคือใช้ในระบบสำรองไฟ หรือเพื่อความมั่นคงทางพลังงาน Energy Resilience and Backup Power สำหรับบ้านใหญ่ ๆ หรือธุรกิจที่แบบไฟดับไม่ได้เลย การมีโซลาร์คู่กับ BESS นี่เป็นทางออกที่ดีมากค่ะ
ครอบคลุมการใช้งานตั้งแต่ระดับใหญ่ ๆ Utility Scale ไปจนถึงภาคธุรกิจอุตสาหกรรม ชุมชน ภาครัฐเลยนะครับ ดูเหมือน T1 พยายามจะเจาะเข้าไปในทุกตลาดที่มีโอกาสจริง ๆ เมื่อพิจารณาจากทั้งหมดที่คุยกันมานะครับ ทั้งกลยุทธ์ ความท้าทาย โอกาส ผลิตภัณฑ์ มีข้อเสนอแนะเชิงกลยุทธ์อะไรที่สำคัญ ที่จะชี้เป็นชี้ตายอนาคตของ T1 ได้บ้างครับ
ค่ะ จากการวิเคราะห์นะคะ มีข้อเสนอแนะสำคัญสำคัญอยู่หลายข้อเลย ข้อแรกเลย อาจจะสำคัญที่สุดคือการบริหารจัดการการดำเนินงานอย่างมีวินัย แล้วก็ขยายกำลังการผลิตอย่างเป็นขั้นตอน Disciplined Execution and Phased Scaling
หมายความว่ายังไงครับ
คือ T1 ต้องพิสูจน์ให้ได้ค่ะ ว่าสร้างโรงงาน G2 Austin ได้สำเร็จตามแผน เริ่มผลิตเซลล์ได้จริง แล้วก็ต้องใช้โรงงาน G1 ที่มีอยู่ให้เต็มประสิทธิภาพก่อน อย่าเพิ่งรีบขยายเร็วเกินไป ถ้าฐานยังไม่แน่นพอมันอาจจะพังได้ง่าย
ครับ ค่อยๆ ไปทีละสเต็ป
ๆ ใช่ค่ะ ข้อ 2 คือการเสริมสร้างความแกร่งของ supply chain แล้วก็การบูรณาการต้นน้ำ strengthen supply chain and upstream integration ต้องทำให้ดีลกับ Corning เดินหน้าต่อได้ แล้วก็ต้องหา supplier ในอเมริกาเพิ่มอีก ลดการพึ่งพาต่างประเทศให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ การคุมต้นน้ำได้มากขึ้น มันช่วยลดเสี่ยงแล้วก็อาจจะเพิ่มกำไรได้ในระยะยาว
ครับผม
ข้อ 3 คือ สร้างความแตกต่างที่ชัดเจนด้วยบริการเสริม แล้วก็ solution ครบวงจร differentiate with value added services and integrated solutions คือแค่ผลิตแผง Made in USA อาจจะยังไม่พอ ต้องขายระบบเต็มรูปแบบ Solar plus Storage plus Software ที่มันตอบโจทย์ลูกค้าได้ดีกว่า แล้วก็ใช้แบรนด์ Made in USA ให้เป็นประโยชน์ในการสื่อสารการตลาดจริง ๆ จัง
ครับทำให้เด่นชัดขึ้น
ๆ ใช่ค่ะ แล้วก็ข้อสุดท้ายคือการบริหารจัดการด้านการเงิน และการแบ่งปันความเสี่ยง Financial Management and Risk Sharing T1 ต้องหา partner การเงินเพิ่มอีก อาจจะทำ Joint Venture อย่างที่พยายามทำกับ Manaar Gulf หรือหาทางเข้าถึงเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำจากโครงการรัฐให้ได้มากที่สุด เพื่อลดภาระการเงิน แล้วก็แบ่งความเสี่ยงในการลงทุนมหาศาลนี้ไปบ้างค่ะ
ฟังดูแล้วข้อเสนอแนะนี้มันก็วนกลับมาที่คำถามสำคัญเดิมนะครับว่า T1 จะทำได้จริงไหม แผนที่วางไว้เนี่ยมันทะเยอทะยานมากและความเสี่ยงก็สูงเหลือเกิน
ใช่ค่ะ นั่นคือคำถามสำคัญที่สุดจริง ๆ ค่ะ T1 Energy จะทำตามแผนที่ซับซ้อนใช้เงินเยอะขนาดนี้ได้สำเร็จไหม จะคุมต้นทุนการผลิตให้แข่งได้จริงหรือเปล่าแม้จะมี IRA ช่วย จะหาเงินทุนหมุนเวียน ระดมทุนเพิ่มได้ไหม ท่ามกลางเศรษฐกิจที่ไม่แน่นอน แล้วที่สำคัญสุดจะแข่งกับเจ้าใหญ่ ๆ ทั้งในและต่างประเทศได้ยังไง
ครับ
นี่คือการเดิมพันครั้งใหญ่จริง ๆ นะคะ ไม่ใช่แค่ของบริษัทนะ แต่เป็นการเดิมพันกับแนวคิดเรื่อง reshoring การฟื้นฟูสร้างฐานการผลิตพลังงานสะอาดขึ้นมาใหม่ในอเมริกาจริง ๆ เลย ความสำเร็จหรือล้มเหลวของ T1 เนี่ยจะส่งผลเชิงสัญลักษณ์ที่สำคัญมาก ๆ ต่ออุตสาหกรรมนี้ในอเมริกาเลยค่ะ
ครับ วันนี้เราก็ได้เจาะลึกกันพอสมควรเลยนะครับ ตั้งแต่การเปลี่ยนผ่านครั้งสำคัญของ T1 Energy จาก Freyr Battery มาเป็นผู้เล่นในตลาด Solar Plus Storage แบบครบวงจร การตัดสินใจครั้งใหญ่นี้ก็ขับเคลื่อนด้วยเมกะเทรนด์พลังงานสะอาด และก็นโยบายหนุนการผลิตในประเทศของสหรัฐอย่าง IRA
ค่ะ
เขาก็มีทั้งโอกาสจากตลาดที่โต แรงหนุนจากรัฐ แต่ก็ต้องเจอกับความท้าทายมหาศาล ทั้งการแข่งขันที่รุนแรง ความเสี่ยงด้านการเงิน การดำเนินงาน supply chain สารพัดเลยนะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ แล้วก็บางทีอาจจะทิ้งท้ายให้ผู้ฟังได้ลองคิดตามกันดูนะคะว่า เรื่องราวของ T1 Energy เนี่ยอาจจะมีความหมายมากกว่าแค่ความสำเร็จหรือล้มเหลวของบริษัทบริษัทหนึ่งก็ได้
อืม ยังไงครับ
แต่มันอาจจะเป็นเหมือนบททดสอบ หรือเป็นดัชนีชี้วัดสำคัญเลยค่ะว่า ความพยายามของสหรัฐที่จะสร้าง supply chain พลังงานสะอาดที่แข็งแกร่ง แข่งขันได้ภายในประเทศ เพื่อลดการพึ่งพาต่างชาติ เพื่อรับมือกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเนี่ย มันจะเกิดขึ้นได้จริงแค่ไหน
อ๋อครับ
ท่ามกลางแรงกดดันจากการแข่งขันระดับโลก ความซับซ้อนทางเทคโนโลยี แล้วก็ความท้าทายในการเปลี่ยนผ่านจากนโยบายบนกระดาษไปสู่การปฏิบัติจริงในภาคอุตสาหกรรม นี่คือคำถามใหญ่ที่อนาคตของ T1 อาจจะช่วยให้คำตอบเราได้ชัดเจนขึ้นค่ะ